ขอ อาวอ ขาว ไม้โท ข้าว
อืม อร่อยจังเลย อุ๊ย สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณ KruNAN เองนะคะ พบกันอีกแล้ว คิดถึงเด็กๆจังเลย วันนี้คุณ KruNAN มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ นี่ เมื่อกี้แอบเห็นคุณ KruNAN กำลังทานอะไรอยู่นะ แซนด์วิชนั่นเองค่ะ ไหนใครเคยทานแซนด์วิชบ้างยกมือขึ้น อืม อร่อยถูกใจเด็กๆไหมคะแซนด์วิช คุณ KruNAN ก็ชอบทานแซนด์วิชเหมือนกันค่ะ แต่เอ๊ะแล้วแซนด์วิชเกี่ยวอะไรกับเรื่องข้าวที่เรากำลังเรียนกันอยู่นะ อ๋อ ก็ตรงนี้ไงคะเด็กๆ ขนมปัง เด็กๆรู้หรือเปล่าว่าขนมปังเนี่ยทำมาจากอะไร ทำมาจากข้าวนั่นเองค่ะ โอ้โห แล้วกว่าจะมาเป็นขนมปังแผ่นๆแบบนี้ เขาจะต้องใช้วิธีอะไรบ้างเนี่ย ใช้ข้าวเหมือนที่เรากินกันทุกวันหรือเปล่านะ วันนี้คุณ KruNAN จะพาเด็กๆไปดูกันค่ะ ว่ากว่าจะมาเป็นขนมปังหนึ่งแผ่นที่เรากินเนี่ย เขาทำยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
นี่คือเมล็ดข้าวสาลี และนี่คือทุ่งข้าวสาลี โดยข้าวสาลีนิยมปลูกในช่วงก่อนฤดูหนาว และใช้เวลายาวนาน แปดถึงสิบ เดือน กว่าที่ข้าวสาลีจะพร้อมเก็บเกี่ยว การปลูกข้าวสาลีต้องเริ่มจากการพรวนดินเพื่อเตรียมดินให้พร้อมในการปลูก เมื่อดินพร้อมแล้ว จึงนำเมล็ดลงดินโดยเว้นระยะห่างอย่างเป็นระเบียบ เพื่อที่จะได้เติบโตได้อย่างเต็มที่ เมื่อได้รับฝนและแสงแดด เวลาผ่านไป ต้นข้าวสาลีก็จะเจริญเติบโตพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว เมล็ดข้าวสาลีที่เก็บได้จะถูกส่งต่อไปที่โรงโม่ แต่ที่โรงโม่นี่เองที่ทำให้ข้าวสาลีกลายเป็นแป้ง ขนมปังที่เรากินก็ทำมาจากแป้งสาลีผสมน้ำและยีสต์ ยีสต์ก็คือสิ่งมีชีวิตเล็กๆชนิดหนึ่งที่ทำให้ขนมปังของเราฟูนุ่ม เมื่อผสมกันแล้วเราจะได้ก้อนที่หน้าตาคล้ายกับดินน้ำมัน เราเรียกว่าโด จากนั้นนำเจ้าก้อนโดไปเข้าเตาอบ แค่นี้เราก็จะได้ขนมปังแสนอร่อยพร้อมทานแล้ว นอกจากนี้ข้าวเจ้าและข้าวเหนียวที่เราทานกันบ่อยๆ ก็สามารถนำมาทำแป้งได้เหมือนกันนะ โดยแป้งที่ทำจากข้าวเจ้าเราจะเรียกว่าแป้งข้าวเจ้า ส่วนแป้งที่ทำจากข้าวเหนียว เราจะเรียกว่าแป้งข้าวเหนียวนั่นเอง
โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเนี่ย กว่าจะได้มาเป็นขนมปังหนึ่งแผ่นให้เราทานได้เนี่ย จะต้องผ่านกรรมวิธีเยอะแยะมากเลย มิน่าล่ะ ขนมปังบางอย่างถึงมีราคาแพงมาก เพราะว่าเขาทำยากมากๆนั่นเอง แต่วันนี้ไม่เป็นไร คุณ KruNAN เนี่ยจะพาเด็กๆทำแซนด์วิชแสนอร่อยกันค่ะ จะทำยังไงและต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ชุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กรรไกรและสี มาค่ะ มาทำศิลปะของเรากัน เริ่มจากหยิบชุดกิจกรรมศิลปะออกมา แกะออกก่อน ชิ้นนี้จะเป็นที่สำหรับใส่แซนด์วิชนะคะ อย่าเพิ่งรีบทิ้งไปไหนนะ เปิดออกมา โอ้โห มีแซนด์วิชหลายไส้มากเลยดูสิ มาเริ่มระบายกันเลยค่ะ เอ๊ะ เอาสีอะไรดีนะ สีนี้ดีกว่าขนมปัง ระบายไปเลย ชึบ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  ต่อไปก็สีแดงแล้วก็สีเขียวจะได้น่ากินน่ากิน เย้ ระบายเสร็จแล้ว เอ๊ะ ลืมซองใส่แซนด์วิช ระบายสีด้วยนะ ซองใส่แซนด์วิชของเรา ระบายทั้งสองด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วซองใส่แซนด์วิชของเรานี่ ต่อไปมาตัดขนมปังแต่ละชิ้นของเรากันนะคะ กรรไกรนั้นคมมาก เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง หรืออาจให้ผู้ปกครองช่วยในขั้นตอนนี้ก็ได้นะคะ นี่ได้อีกหนึ่งชิ้นแล้วค่ะ ชึบ ขอวะมาตอนที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ เอามาลองวางดูก่อน ดูซิว่าเราจะจัดแซนด์วิชของเรายังไงดี คุณ KruNAN ใส่ชั้นล่างสุดเป็นผักกาดหอมนะคะ เด็กๆอยากใส่อะไรก่อนตามใจเด็กๆเลยค่ะ และชิ้นสุดท้ายของโปรดคุณ KruNAN ชีสนั่นเอง เสร็จแล้ว แล้วแซนด์วิชของเด็กๆเป็นแบบไหน ถ่ายรูปมาอวดกันบ้างนะคะ อยากเห็นแซนด์วิชของเด็กๆ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าเพิ่งรีบปิดนะ ข้อควรรู้ เด็กๆรู้ไหมว่าแป้งที่เรานำมาทำอาหารกับแป้งที่เราใช้ทาหน้าหรือตัวนั้นไม่เหมือนกันนะ ไม่สามารถใช้แทนกันได้ แป้งที่นำมาทำอาหารภาษาอังกฤษเราเรียกว่า flour flour ส่วนแป้งที่ใช้ทาตัวหรือหน้านั้น เราเรียกว่า powder powder.